ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
พระเอกรอยยิ้มอบอุ่นควงว่าที่เจ้าสาวเข้ามาด้วยฮะ
บอลอัศนัยและลูกเกดดรัล
ใช้อะไรตกพี่ลูกเกดคะถึงได้แฟนสวยขนาดนี้มาครอง
ให้หน้าตาและลีลา
เหตุที่ทำให้เอ่ยปากขอเลิกเรื่องนั้นก็คือ
เวลาเขาโมโหอะไรเงี้ยเขาจะบางทีเขาจะไปแบบสุด
ขึ้นสุดลงสุด
ขึ้นสุดลงสุด
ถ้าอย่างนี้คุยกันทุกวัน
ใช่
ทะเลาะกันแยกกันดีกว่า
ช่วยทำอะไรให้เร็วกว่านี้ได้ไหมไม่ไหวจะมานั่งรอแล้วนะ
ก็
ช้าขนาดนั้น
อุ๊ย
แต่งตัวไงครับผู้หญิงบางทีเราขับรถไปรอแล้วก็
รอกี่นาที
ประมาณ 10-15 นาที
10-15 นาที
ไม่คือบางทีเรา
ที่รักสวม character แม่เสือสาวรอบนเตียงจัดการเสือยังไงให้กลายเป็นแมว
ก็จัดเท่าที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเข้าไปเลยครับผม เอาให้เขาแบบ เอาให้อ่อนเพลียกันไปข้าง ความรักไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบทุกคู่มีปัญหากันหมดแต่อยู่ที่ว่าเรารักกันไหมสำหรับผมก็บอกได้เลยว่ารักเขาไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่เราจะเจอคนที่แบบรักเราแล้วก็รับเราในจุดที่ไม่ดีแล้วก็ enjoy กับเรา
ความรักเป็นเรื่องของคนสองคนมันคือการเข้าใจแล้วก็ปรับตัวกันถ้าเราไม่ปรับเลยมันก็คงจะต่างคนต่างไปทุกครั้งที่เกิดปัญหาขึ้นอ่ะเรารู้สึกว่าอยากให้เขาหันมาแล้วก็ยังเจอเราอยู่ไม่อยากให้เขาอยู่คนเดียวในวันที่จะต้องเจออะไรแย่ๆก็อยากจะให้เขารู้ว่าก็ยังมีเราอยู่ด้วย
ครับ
ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ